ด้านพันตำรวจเอกชลอเกิดเทศผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีซึ่งรับคำสั่งของอธิบดีกรมตำรวจให้ดำเนินการกวาดล้างอิทธิพลไบคานบัดนี้มือปราบพระการพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภอ.ชัยบาดาลกับเจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมกับร้อยเอกจุนม่วงพันธ์ปลัดอำเภอชัยบาดาลยกกำลังเข้าตรวจค้นฟาร์มของนายไบคานพงษ์สว่างและรอบๆฟาร์มตลอดไปถึงอดีตเรือนหอของนายสมชายพงษ์สว่างกับอดีตนางเอกสาวสวยวันดี ศรีตรังซึ่งเสียชีวิตอย่างมีปริศนาหลายปีแล้ว การตรวจค้นครั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้กระทำกันอย่างละเอียดแทบทุกตารางนิ้วโดยเฉพาะจุดที่เจ้าหน้าที่สงสัยว่าเป็นที่ที่สมุนเจ้าพ่อนำเหยื่อมาฆ่าทิ้งและฝังไว้ กระทั่งเจ้าหน้าที่ได้พบกับโครงกระดูกบริเวณข้างเตาถ่านภายในฟาร์ม เมื่อพบหลักฐานดังกล่าวพันตำรวจเอกชลอได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่พยายามขุดหาต่อไปเพื่อนำมาประกอบทำเป็นภาพเชิงซ้อนว่าเป็นกระดูกของใคร ปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเสียเวลาในการขุดหลายชั่วโมงก็รวบรวมได้เฉพาะกระดูกส่วนบนที่เป็นซี่โครง ผลจากการตรวจค้นทั่วไปเจ้าหน้าที่ได้พบปืนไรเฟิลทะเบียนกไก่ททหารหนึ่งหนึ่งห้าแปดห้าพร้อมด้วยกระสุนปืน เอ็ม สิบหก กว่าหนึ่งร้อยนัดเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ยึดของกลางไว้ทั้งหมด สำหรับการตรวจค้นในครั้งนี้บรรดาคนงานในไร่บอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่านายสมชายกับสมุนได้หลบหนีออกไปก่อนหน้านี้แล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามสอบปากคำคนงานทว่ากลุ่มคนงานไม่กล้าที่จะเผยอะไรมากนักเท่าที่สังเกตได้ส่วนใหญ่จะมีท่าทีหวาดผวา หลังการตรวจค้นอันยาวนานพันตำรวจเอกชลอเกิดเทศได้เปิดเผยว่าโครงกระดูกที่เจ้าหน้าที่ขุดพบมาได้ไม่ครบนี้ไม่สามารถถ่ายภาพเชิงซ้อนเพื่อหาศพที่ตายว่าเป็นใครได้ อย่างไรก็ตามจากพฤติกรรมดังกล่าวมีแง่มุมให้มองได้ว่าศพผู้เคราะห์ร้ายอาจจะถูกหั่นตัดเป็นท่อนและแยกไปฝังไว้ที่อื่นซึ่งการฆ่าแล้วตัดศีรษะกับแยกแขนขาไปฝังไว้ที่อื่นเพื่อพรางคดีทางตำรวจเคยสืบทราบมาก่อนหน้านี้แล้วแต่ไม่สามารถขุดคุ้ยหาหลักฐานไปดำเนินคดีได้ ถึงกระนั้นในกรณีนี้แม้ตำรวจจะไม่สามารถสอบสวนให้ลึกลงไปว่าผู้เคราะห์ร้ายเป็นใครแต่ตามกฎหมายแล้วถือว่าตำรวจสามารถเป็นโจทก์กล่าวหาเจ้าของฟาร์มหรือผู้กระทำความผิดได้ ทางตำรวจสืบทราบมาว่ามีสมุนของไบคานกลุ่มหนึ่งไปหลอกศัตรูคู่อริสองผัวเมียจากจังหวัดเพชรบุรีซึ่งเป็นชาวมุสลิมไปฆ่าและฝังอยู่ในฟาร์มแห่งนี้เพราะเหตุร้ายผ่านมาหลายปีแล้วขณะนี้กำลังติดตามหาญาติญาติของผู้ตายอยู่ การตรวจสอบฟาร์มเจ้าพ่อปาทานในครั้งนี้ได้กระทำพร้อมกับออกหมายจับนายสมชายพงษ์สว่างกับสาวกมีนายดารามิเซนผู้จัดการฟาร์มนายหน่อยไม่ทราบนามสกุลนายประเวศมาชมาแอกับอีกนายหนึ่งซึ่งตำรวจกำลังสืบหาชื่อจริงอยู่ วันเดียวกันหลังจู่โจมเข้าตรวจค้นพื้นที่ฟาร์มไบคานที่ตำบลชัยนารายณ์อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีแล้วพันตำรวจโทชูศักดิ์โภชนะพันธ์สารวัตรใหญ่สภอ.พัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีพร้อมกำลังตำรวจจากสภอ.พัฒนานิคมและหน่วยปฏิบัติการพิเศษได้เดินทางไปขอความร่วมมือจากพันตำรวจตรีไพโรจน์นพวงศ์ณอยุธยาสารวัตรใหญ่อำเภอเมืองสระบุรีเพื่อเข้าตรวจค้นบ้านนายธงชัยหรือน้อยพงสว่างบุตรชายนายไบคานซึ่งเป็นพี่ชายของนายสมชายหรือหยองพงสว่างซึ่งอยู่ที่ถนนหน้าโรงพยาบาลตรงข้ามกับโรงพยาบาลสระบุรีพบอาวุธปืนขนาด สิบเอ็ด มม.กับปืนลูกซองสั้นอย่างละหนึ่งกระบอกมีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ต่อมากำลังเจ้าหน้าที่ดังกล่าวได้เข้าไปค้นวัดป่าสักที่ตั้งอยู่ไม่ห่างจากบ้านพักของนายธงชัยนัก ทั้งนี้เพราะตำรวจสืบทราบว่าอาจารย์ไหเจ้าอาวาสวัดป่าสักเป็นผู้ที่นายสมชายพงษ์สว่างเจ้าพ่อชัยบาดาลให้ความเคารพนับถือมากเนื่องจากเคยเป็นศิษย์วัดป่าสักจึงอาศัยธรณีสงฆ์เป็นที่ชุมนุมและหลบซ่อนมือปืนของตนเสมอแต่ขณะเข้าตรวจค้นกลุ่มมือปืนพากันหลบหนีเกลี้ยง ตกเย็นพันเอกชาญชัยรามโกมุตหัวหน้าประชาสัมพันธ์ศูนย์อาสาพัฒนาตนเองกองบัญชาการทหารสูงสุดพร้อมคณะเจ้าหน้าที่ได้เดินทางไปที่บ้านหนองเต่าตำบลชัยนารายณ์อำเภอชัยบาดาลอันเป็นหมู่บ้านที่ชาวบ้านลุกขึ้นจับอาวุธเพื่อต้านอิทธิพลของไบคาน การเดินทางของคณะนายทหารจากกองบัญชาการทหารสูงสุดในครั้งนี้พันเอกชาญชัยบอกขณะให้ช่างภาพถ่ายทำภาพยนตร์บริเวณหมู่บ้านตลอดถึงสภาพความเป็นอยู่ของชาวบ้านไว้ทุกซอกทุกมุมว่ามาจากความมีน้ำหนึ่งใจเดียวของชาวบ้านที่ร่วมมือกันจับอาวุธเพื่อสู้กับอิทธิพลมืดซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสรรเสริญจึงต้องการจัดตั้งบ้านหนองเต่าขึ้นเป็นหมู่บ้านตัวอย่างเพื่อเป็นแนวทางให้ชาวบ้านในพื้นที่อื่นๆเอาเยี่ยงอย่างเพื่อกวาดล้างอิทธิพลให้หมดไป ในที่สุดคำสั่งของพลตำรวจโทณรงค์มหานนท์รองอธิบดีกรมตำรวจฝ่ายปราบปรามซึ่งสั่งให้ตำรวจสามจังหวัดได้แก่จังหวัดลพบุรีจังหวัดสระบุรีและจังหวัดอุทัยธานีกวาดล้างอิทธิพลเจ้าพ่อปาทานให้สิ้นซากนั้นบัดนี้ได้มีพยานปากสำคัญคนหนึ่งได้เข้าให้การและยืนยันกับพนักงานสอบสวนของสภอ.ชัยบาดาลว่าชิ้นส่วนกระดูกที่พบข้างเตาถ่านนั้นเข้าใจว่าเป็นของผัวเมียชาวไทยมุสลิมคู่หนึ่งที่เดินทางมาทวงหนี้ค่าวัวกับนายสมชายแต่กลับถูกรุมซ้อมจนสลบแล้วกลุ่มฆาตกรก็ได้ใช้น้ำมันราดและจุดไฟเผาทั้งเป็นสองผัวเมียอย่างโหดเหี้ยม หนึ่งปีต่อมาพยานคนเดิมซึ่งอยู่ใกล้ชิดเหตุการณ์บอกว่าเจ้าพ่อชัยบาดาลได้ฉุดหญิงสาวชาวปากีสถานจากจังหวัดเพชรบูรณ์มานางหนึ่งหลังจากที่เจ้าพ่อบังคับขืนใจอยู่ในบ้านพักจนเป็นที่สำราญใจแล้ววันหนึ่งจึงนำหญิงคนนั้นนั่งซ้อนท้ายมอไซค์เข้าไปในป่ามะม่วงภายในฟาร์ม ผมได้ยินเสียงปืนกับเสียงผู้หญิงร้องครับแต่วันต่อมาก็ไม่ได้เห็นหน้าผู้หญิงคนนั้นอีกเลย พยานคนสำคัญยืนยันด้วยท่าทีขึงขัง ประมาณสัปดาห์เดียวได้มีพ่อแม่ของฝ่ายหญิงมาถามหาลูกสาวกับเจ้าพ่อชัยบาดาลแต่ก็ได้รับคำปฏิเสธตลอดแม้พ่อแม่ของหญิงเคราะห์ร้ายจะบอกว่าลูกสาวของตนถูกพาตัวเข้ามาในไร่เมื่อหลายวันก่อน เหตุการณ์ดังกล่าวนี้พยานบอกว่าคนงานในไร่ทุกคนรับทราบเรื่องดีแต่ไม่มีใครกล้าเปิดปากเพราะมันหมายถึงชีวิต เชื่ออย่างไรก็ตามคดีฆาตกรรมสองรายนั้นพนักงานสอบสวนได้ให้ความเห็นว่ายังยากต่อการดำเนินการเอาผิดกับผู้ที่ถูกกล่าวหาเนื่องจากไม่สามารถสืบได้แน่ชัดว่าผู้ตายเป็นใครมาจากไหน ด้านการล่าตัวผู้ถูกกล่าวหามีรายงานว่านายสมชายกับสมุนชื่อนายสันไม่ทราบนามสกุลได้หลบหนีออกจากโรงพยาบาลสระบุรีไปกบดานที่บ้านพักแห่งหนึ่งณกิ่งอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีและทุกวันนายสมชายจะส่งสมุนไปสังเกตความเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่ตำรวจ พันตำรวจตรีชูชาติสุขประเสริฐสารวัตรปราบปรามสภอ.ชัยบาดาลเมื่อได้รับรายงานก็ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่จำนวนหนึ่งเดินทางไปจังหวัดสุพรรณบุรีตอนประมาณตีสองปรากฏว่าคลาดกันนิดเดียวคือเจ้าพ่อชัยบาดาลกับสมุนหลบหนีออกไปตอนหัวค่ำแต่พันตำรวจตรีชูชาติลุยไปตอนดึก แม้ล้มเหลวจากสุพรรณบุรีแต่พันตำรวจเอกชลอเกิดเทศก็ยังส่งเจ้าหน้าที่ตามล่านายสมชายในเขตกรุงเทพตามจุดที่น่าสงสัยเช่นบ้านพักของอดีตพันเอกทายาทผู้ยิ่งใหญ่สมัยก่อน สิบสี่ ตุลากับบ้านเมียน้อยนายสมชายที่ถนนมเหศักดิ์ย่านสีลมรวมถึงบ้านของพันตำรวจตรีอดีตตำรวจใหญ่สระบุรีแต่ก็กลับล้มเหลวอีกครั้ง เมื่อตะลุยตรวจค้นแหล่งที่น่าสงสัยว่าเจ้าพ่อชัยบาดาลจะเข้าไปหลบพักอาศัยหลายครั้งและก็ต้องผิดหวังกลับไปขณะนี้ทางด้านกองปราบก็ได้มอบหมายให้นายตำรวจมือดีออกตามล่านายสมชายหรือหยองพงษ์สว่างกับสมุนในคดีร่วมกันฆ่านายประกอบสิงหาสกุลไกลอันเนื่องจากความขัดแย้งเกี่ยวกับการร่วมลงทุนสร้างศูนย์การค้าที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาด้วยอีกทางหนึ่ง จากการตะลุยตรวจค้นแหล่งที่คิดว่านายสมชายกับสมุนจะหลบหนีเข้าไปกบดานหลายแห่งแต่ไม่พบวี่แววแม้เงาของเจ้าพ่อได้ทำให้ตำรวจเชื่อว่านายสมชายจะต้องเข้าไปเก็บตัวเงียบที่บ้านของนายตำรวจใหญ่ผู้หนึ่งซึ่งนายสมชายนับถือเสมือนพ่อหรือไม่ก็เป็นที่บ้านของนายทหารคนดังในอดีต เกี่ยวกับเรื่องนี้พันตำรวจเอกชลอเกิดเทศก็มิได้ละเลยได้ส่งสายสืบไปสังเกตความเคลื่อนไหวที่บ้านพักนายตำรวจกับบ้านนายทหารคนดังแล้ว ผมสั่งให้จับทันทีถ้าพบตัวโดยไม่สนใจว่าบ้านที่นายสมชายหลบซ่อนอยู่จะยิ่งใหญ่แค่ไหน ผู้กำกับเมืองละโวเน้นกับผู้สื่อข่าวก่อนที่จะเสริมถึงเรื่องที่เจ้าหน้าที่ขุดพบโครงกระดูกภายในฟาร์มของไบคานว่าได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนพยานที่รู้เห็นเหตุการณ์กับคนงานภายในฟาร์มแล้ว โดยเฉพาะคนงานภายในฟาร์มพันตำรวจเอกชลอเกิดเทศได้สอบปากคำด้วยตนเอง ผลจากการสอบสวนมีหลายปากระบุว่านายสมชายเป็นคนที่ใจคอโหดเหี้ยมทารุณเคยหลอกพาคู่อริมาฆ่าแล้วสับเป็นท่อนๆแล้วนำไปเผาในเตาถ่านก่อนที่จะแยกไปฝังเพื่ออำพรางคดี พยานซึ่งเป็นคนงานภายในฟาร์มอีกคนได้ให้ปากคำกับพันตำรวจเอกชลอว่าตนทำงานอยู่ในฟาร์มนี้มานานหลายปีก่อนหน้านี้หลายเดือนตนได้ยินเสียงปืนดังรัวขึ้นกลางดึกจนสะดุ้งตื่นพอตกเช้าลุกขึ้นทำงานก็เห็นเตาถ่านในฟาร์มมีควันกับมีกลิ่นเหม็นไหม้เหมือนกับไหม้เนื้อสัตว์ เมื่อตนเดินเข้าไปดูใกล้เตาก็ต้องตกใจแทบช็อกเมื่อสิ่งที่ปรากฏในเตาถ่านเป็นท่อนขาของคนโดยดูไม่ออกว่าเป็นขาผู้หญิงหรือผู้ชายต่อมาจึงได้เรียกเพื่อนๆคนงานมาดูพร้อมเขี่ยหาชิ้นส่วนอื่นๆแต่ก็ไม่พบเข้าใจว่าส่วนอื่นของร่างกายคงถูกแยกไปฝังเพื่อทำลายหลักฐานแล้ว ส่วนซากรถบรรทุกที่ตำรวจขุดพบตามคลองหรือหนองน้ำเขตใกล้พื้นที่ของไบคานนั้นเป็นซากรถที่นายสมชายกับพวกนำไปถอดชิ้นส่วนออกแล้วทิ้งซากลงคลองเพื่อทำลายหลักฐาน จากคำให้การของพยานปากนี้เจ้าหน้าที่เชื่อว่าเศษชิ้นส่วนของรถบรรทุกเหล่านี้จะต้องเป็นรถที่นายสมชายกับพวกปล้นมาแล้วถอดเอาชิ้นส่วนสำคัญไปทิ้งแต่โครงรถบรรทุกลงคลองก็อาจเป็นได้ ท่ามกลางการทำงานชนิดกัดติดของตำรวจเพื่อล้มล้างอิทธิพลไบคานในครั้งนี้กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจำนวนหนึ่งนำโดยพันตำรวจตรีสำเริงมุยคำสารวัตรใหญ่สภอ.ชัยบาดาลได้เข้าตรวจค้นบ้านไม่มีเลขที่ในตลาดลำนารายอันเป็นบ้านของนายดารามิเซนผู้จัดการฟาร์มไบคานสมุนคนสนิทของนายสมชายแต่ไม่พบผู้จัดการตัวแสบพบเพียงแค่สองหนุ่มชาวปากีสถานชื่อนายอับดุลเลนีอายุสามสิบปีกับนายมหมัดเลนีอายุยี่สิบแปดปีผู้เป็นน้องชาย ทั้งสองหนุ่มให้การต่อตำรวจว่าพวกตนได้หลบหนีเข้าประเทศไทยพร้อมกับเพื่อนอีกหลายคนเฉพาะตนสองพี่น้องได้มาอยู่กับนายดารามิเซนโดยมีนายสมชายอุปการะด้านการเงิน และช่วงขณะที่ตำรวจจับกุมตัวสองหนุ่มชาวปากีสถานได้มีนายหล่อป้อมพุทธาอายุห้าสิบปีอยู่บ้านเลขที่ห้าสิบแปดหมู่ที่สองตำบลชัยนารายณ์เข้าพบกับพันตำรวจตรีสำเริงมุยคำพร้อมแจ้งว่าเมื่อราวสองปีเศษที่ผ่านมาเด็กหญิงแดงลูกสาววัยสิบสามปีของตนได้ถูกแขกชาวปากีสถานที่นายดารามิเซนพาหลบหนีเข้าไปอยู่ในฟาร์มทำการข่มขืนแล้วใช้ค้อนทุบจนเสียชีวิต ทว่าครั้งนั้นอิทธิพลไบคานกำลังเฟื่องฟูสุดขีดตำรวจจึงไม่กล้าที่จะดำเนินการทำให้ลูกสาวของตนต้องตายฟรี ผมขอให้เอาตัวผู้กระทำความผิดกับผู้ที่ให้ความช่วยเหลือมาลงโทษด้วยครับ ลูกสาวผมจะได้ตายตาหลับสักที นายหล่อ บิดาของสาวน้อยผู้เคราะห์ร้าย กล่าวด้วยน้ำเสียงที่ยังคุกรุ่นด้วยไฟแค้น กราบขออภัยทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ขอนำเรื่องราว ตำนาน ประวัติศาสตร์ มาสร้างเป็นอุทาหรณ์สอนใจ ให้ข้อคิด ความรู้เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับคนรุ่นหลัง ได้เรียนรู้ความสำเร็จและความผิดพลาดจากเรื่องราวในอดีต เพื่อให้สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับตัวเอง เตือนสติสอนใจมิให้หลงเดินทางผิด ด้วยความเคารพจาก Look Bear